สวัสดีครับ คลิปนี้ผมเอา พระเกี่ยว พระ เขาเรียกอะไรดี ศิลปะทางเขมรหรือว่าขอมนะครับเอามาเทียบเนื้อเทียบพิมพ์กันคร่าวๆนะไม่เชิงเทียบพิมพ์นะก็เทียบเนื้อแล้วกันนะครับเพราะว่า3องค์นี่คือพิมพ์ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาดูเนื้อกัน องค์ซ้ายก่อนนะครับองค์ซ้ายองค์นี้ก่อน ซูมเข้าไปนะครับ องค์นี้เช็คประวัติคร่าวๆคือจะเป็น พระกิ่งนะครับกิ่งเขมรนะครับ พิมพ์บัวตุ่มนะครับ อันนี้เป็นบัวนะครับ ส่วนใหญ่ของพิมพ์นี้คือจะเป็นเหมือนกับถือบัวครับถือดอกบัวไว้ตรงแขนแล้วก็ตรงข้างล่างก็อาจจะมี เป็น ขัดสมาธินะครับแล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็นบัวครับตรงนี้เป็นบัวนะครับ บางที่ก็เป็นบัวแฉกนะครับ บางที่ก็เป็นบัวตุ่มนะครับ มีบัวฟันปลาด้วยครับแต่รู้สึกพิมพ์นี้น่าจะเป็นบัวตุ่มบัวตุ่มก็คือไม่มีอะไรเลยก็เหมือนบัวกลุ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะเนื้อจะออกไปทางเหมือน ไม่เชิงสำริดนะครับจะเป็นประมาณทองเหลือง และส่วนใต้ฐานจะมีเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูด้าน หลังดีกว่า ด้านหลัง อันนี้กล้องหนักมากประมาณสัก2 โลได้ครับ ด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ จะไม่เหมือนศิลปะไทยนะครับก็เหมือนไปทางพวกเขมรพวกขอมอะไรอย่างเงี้ยครับ เนื้อจะประมาณนี้เลยครับเนื้อ ทองเหลือง และส่วนใต้ฐานก็จะมีเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งไทยครับ ด้านข้างก็ไม่มีเลยครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมลองซูมชัดๆดูนะครับน่าจะได้ประมาณนี้ ซูมสุดได้ประมาณนี้ เนี่ยครับ กิ่งเขมร ตีเป็นกิ่งเขมรนะครับ นี่เป็นบัวนะครับ บัว ถือดอกบัว แล้วก็ ปิดท้ายด้วย นั่งฐานบัวครับแต่เป็นบัวตุ่มครับ โอเคต่อไปมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้จะเป็น นาคปรกนะครับนาคปรก ได้ประมาณนี้ นาคปรก โอเคได้ประมาณนี้ ไม่ใช่เนื้อดินนะครับไม่ใช่เนื้อทองเหลืองไม่ใช่เนื้อโลหะครับ อธิบายไม่ถูกครับบางก็บอกเป็นสำริดบางก็เถียงว่าไม่ใช่ครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซูมกันดูนะครับ ตรงนี้เป็นผ้านาคปกนะครับ สององค์ซ้ายขวา ซ้ายขวานี่เหมือนกันนะครับจะเป็นนาคปกแต่ต่างสำนักต่างกลุ่ม ต่างๆกันนะครับแต่ลักษณะของนาคปกก็คือตรงซุ้มเนี่ยจะเป็นเหมือนพญานาคนะครับแต่ในชุดนี้รู้สึกว่าหัวพญานาคจะไปหมดแล้วครับ นะครับ ดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเทียบกับองค์นี้ครับองค์นี้ก็นาคปกเหมือนกัน โอเคครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังนาคปก จะเหมือนซุ้มพญานาคนะครับตรงนี้นะครับด้านหลัง คล้ายๆเป็นเหมือน หลังงูไม่เบี้ยครับประมาณนั้นนะครับเป็นเกล็ดๆนะครับแล้วก็ไล่ไป ด้านหลังก็เหมือนเป็นฐานงูครับแม่เบี้ยมาวาง เป็นชั้นๆนะครับ ใต้ฐานไม่มีอะไรนะครับ เทียบกับอีกองค์หนึ่งองค์นี้ก็นาคปกนะครับแต่ไม่ทราบกุนะครับแต่คิดว่าน่าเป็นทางพวกเขมร ตอนนี้เนื้อค่อนข้างที่จะจางมากเลยครับ นี่เป็นเนื้อทองเหลืองครับ องค์นี้ก็เป็นนาคปกเหมือนกัน ด้านหน้า เดี๋ยวรูปชัดเดี๋ยวผมจะลงท้ายคลิปนะครับ เนี่ยครับซุ้มนาคปกเหมือนกันนะครับ ศิลปะองค์นี้จะคล้ายๆกับพระกิ่งองค์เมื่อกี้นะครับผมสันนิษฐานว่าไปทางกลุ่มเขมรหรือว่าขอมนะครับ เนี่ยครับเนื้อ นาคปก แล้วก็ใต้ฐานนะครับที่สังเกตดูนะจะมีเหมือนคล้ายๆเลขหนึ่งนะครับ เหมือนกันเลยคล้ายๆนะครับ ส่องไม่ชัด นี่นาคฐานใต้ฐานนาคปกองค์เมื่อกี้นะครับ คล้ายๆหนึ่งไทยครับ ด้านข้างนะครับ เนื้อทองเหลืองสวยครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปชัดๆอีกทีนะครับ ส่วนอีกองค์นึงเป็นกิ่งโปเล่เฉยๆครับเอามาถ่ายให้ดูเฉยๆองค์นี้ก็เป็นกิ่งโปเล่เนื้อก้นจปรครับ แต่เป็นยุคก่อนปี2024ครับประมาณ24ครับ2485มั้งครับคร่าวๆครับ ถ่ายให้ดูนิดนึงแล้วกัน ใต้ฐานจะเป็นจปรนะครับ แต่รู้สึกว่าพิมพ์ก่อนน่ะ ตัวจุดไข่ปลาครับจะชัดนะครับ จะไม่เหมือนกับยุคหลังนะครับ ที่เม็ดมันจะใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ โอเคครับ สำหรับ พระกลุ่ม เขมรแล้วกันนะครับโอเคครับ